วันวาเลนไทน์ปีนี้คุณแม่พาซูกัสมาเปิดกล่องสุ่ม MK Duck Lover เราจะได้ตัว Duck Lover Secret ไหมไปดูกันเลย คุณแม่ก็สั่งอาหารชุด MK มากินกันนะคะทุกคน คุณแม่กับน้องซูกัสชอบกินเป็ด MK มากๆเลย ซูกัสชอบกินบะหมี่หยกเพราะว่าเส้นนุ่มและอร่อยมาก พี่เตตัสก็ชอบกินเหมือนซูกัสนะคะ
เฮ้ยทุกคนกล่องจุ่มเป็ดมาแล้วนี่ดูดิ
ไหนไหนไหนโอ้ย
ทุกคนเราจะให้โฟกัสเลือกนะคะกล่องจุ่มจะได้เป็นตัวพิเศษหรือเปล่า
เลือกเลือก
กันเลือกเลย
กล่องจุ่ม MK Duck Lover มาแล้วซูกัสเลือกกล่องมาแล้วนะคะ ทุกคนจะได้ secret ไหม ในวันวาเลนไทน์ใครเปิดได้ secret คนนั้นน่ะโชคดีมากๆเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดอีกรอบนึง
คุณแม่กับน้องซูกัสตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ จะได้ตัว secret หรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครเปิดได้ secret เลย แล้วทุกคนคิดว่าวันวาเลนไทน์ซูกัสจะได้ตัว secret ไหมมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะแล้วใครจะตอบถูก
สองสามเฮ้ยตัวพิเศษหรือเปล่า
หนูได้ secret
เฮ้
ว้า
ยได้ตัวไหนอ่ะ
น่ารักมากไอโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
หนูได้ หนูได้ secret
ซูกัสบอกว่าซูกัสได้ตัว secret นะคะทุกคนแต่คุณแม่ก็ยังงงอยู่ใช่เหรอซูกัสซูกัสบอกใช่ค่ะตัวเนี้ยเป็นตัว secret
อ้าว secret เฮ้ยได้ secret เฉย
เอ้า เฮ้ยได้ secret เฉยไม่รู้แล้วเป็น
พี่เขาบอกว่า
secret ทุกคนแม่คิดว่าเป็นตัวนี้นะตอนแรก
นี่ secret พี่เขาบอกโอ้ย
ได้ secret เฉยเลยโชคดีอ่ะทุกคนแม่คิดว่าได้ตัวนี้ แต่จริงได้ตัว secret เย้สกัดโชคดีมากเลย
ตัว secret MK Duck Lover น่ารักมาก ๆ เลยนะคะทุกคน แล้วใครได้ตัว secret เหมือนคุณแม่บ้างมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ
ชอบไหม
จ้า
ชอบไหมตัว secret เนี่ย
จ้า
เออหนูจะไปเอาไปโรงเรียนไหม
เอาไปห้อย
เดี๋ยวอาจารย์ครูยึดนะ
ไม่ใช่เอาไปห้อยที่กระเป๋า
เอาไปห้อยที่กระเป๋า
วันวาเลนไทน์ปีนี้สุกัสมีความสุขมาก ๆ เลย ได้กินอาหารอร่อย ๆ ที่ MK แล้วยังโชคดีได้ตัว Secret MK Duck Lover ด้วย กดติดตามกดหัวใจกดไลค์ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราเจอกัน บ๊ายบาย